ตัวอย่างสัตว์เดรัจฉานเกิดเป็นมนุษย์ ตัวอย่างเรื่องที่สัตว์เดรัจฉานกลับมาเกิดเป็นคนนั้นมีปรากฏในคัมภีร์น้อยมาก โดยมากจะเป็นเรื่องที่สัตว์เดรัจฉานไปเกิดเป็นเทวดา ซึ่งถ้าสัตว์ไปเกิดเป็นเทวดาได้ก็ต้องเกิดเป็นมนุษย์ได้เช่นกัน ตัวอย่างที่สัตว์เดรัจฉานไปเกิดเป็นมนุษย์ในคัมภีร์ก็มีเหมือนกัน แต่เรื่องจะเป็นไปในแง่ของการรับผลกรรมแบบต่อเนื่อง คือเกิดเป็นมนุษย์เพราะแรงบาปที่ตนเคยทำไว้นั้นเบาบางลง ดังเช่น อดีตชาติของพระพุทธเจ้าของเรา เมื่อครั้งเสวยพระชาติเป็นนายช่างทอง กระทำการเล่นชู้กับภรรยาผู้อื่น ผลกรรมส่งให้ไปตกนรก แล้วเกิดเป็นกระเทย500ชาติ เกิดเป็นลา เป็นโค อย่างละ500ชาติ จากนั้นจึงเกิดเป็นคนตาบอด หูหนวก และเกิดเป็นหญิงอีก500ชาติ ในวงเล็บอ่านเรื่องโดยละเอียดหน้า 56 จะเห็นได้ว่าก่อนที่จะเกิดเป็นคนตาบอดหูหนวกนั้น ท่านต้องเกิดเป็นโคมาก่อน จึงกล่าวได้ว่าสัตว์เดรัจฉานเกิดเป็นคนได้ แต่การเกิดในลักษณะเช่นนี้ เป็นการเกิดเพราะอำนาจของเศษกรรม คือทำกรรมหนักมาแล้วต้องชดใช้กรรมจากหนักมาสู่เบา คือตกนรกก่อนจึงมาเกิดเป็นสัตว์ แล้วจึงมาเกิดเป็นมนุษย์ที่พิกลพิการ การเกิดเป็นมนุษย์ด้วยอำนาจของเศษกรรมดังที่กล่าวมานี้ มักเป็นผู้ที่มีรูปร่างกายไม่สมประกอบ พิกลพิการ หรือมีความผิดปกติทางเพศ เป็นต้น สัตว์เดรัจฉานมาเกิดเป็นมนุษย์นั้น ไม่ใช่เพราะอำนาจของเศษกรรมชั่วอย่างเดียว สัตว์บางตัวก็เกิดเป็นมนุษย์ด้วยอำนาจของบุญที่ตนเคยทำไว้ในอดีตชาติก่อนโน้น หรือในชาติที่เกิดเป็นสัตว์นี้ก็มี ซึ่งสัตว์ที่เกิดเป็นมนุษย์ด้วยอำนาจแห่งบุญ จะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทางร่างกาย เมื่อเกิดแล้วก็จะมีความเป็นอยู่ที่ดี ดังตัวอย่างที่พระราชพรหมยาน ในวงเล็บหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เล่าไว้ในหนังสือประวัติหลวงพ่อปานโสนันโท ในวงเล็บพระครูวิหารกิจจานุการ หน้า 221 ท่านเล่าไว้ว่า ครั้งหนึ่ง หลวงพ่อปานได้ไปฝากตัวเป็นศิษย์กับหลวงพ่อเนียมวัดน้อย อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี หลวงพ่อเนียมเลี้ยงแมวไว้ตัวหนึ่งชื่ออีไฝ เพราะมีไฝอยู่ที่ปาก ต่อมาแมวอีไฝของหลวงพ่อเนียมได้ตายลง วันหนึ่ง ขณะที่หลวงพ่อเนียมกำลังฉันภัตตาหารเช้า จู่ๆท่านก็หัวเราะขึ้นมา แล้วก็พูดคนเดียวว่า อีไฝของข้ามันดีเว้ย มันไปเกิดเป็นคนที่ตลาดโควัง